เพราะว่าเปลียนทุกมีแล้วก็เปลียนทุกอันนี้รองเาไม่มีแต่ปานนั้นก็ยังมีคนอยากได้อยู่ไปเหยียบตวงไหนที่มันเป็นรอยเขาก็ไปเอาเมือไปกว่าดอซเอาไปใส่ถุงถามว่าเอาไปทำมาโยมเอาไปบูชาเป็นมงคลเนี่ยแค่อรอยมันก็ยังเอาถ้ามีรองเท้ายย่งเอาใหญ่เลยรองเท้ามไม่ถึงไม่ใช้จะดีกว่าจ้อพรใจไม่รับทำไมไม่ใช้เงินทำไมไม่เอาเงิน น้องตาว่ามันสมมติเหมือนกันกระดาษแท้ๆว่าเงินอันนี้นะน้องตาก็เลยไม่ใช้มีมากที่รุกมากนอนก็ไม่หลับอันนี้ไปฝากธนาคารเขาก็ตรวจสอบเอามาจากไหนเยอะแยะเขาก็หาว่าเราผิดคุณข้อรับชั้นมีมากเกินไปรถสิบล้อขนมากองเต็มศาลานี่เอาไปฝากเขาก็ไม่รับว่า ได้มาโดยไม่ชอบทำเขาหาว่าเราเป็นคนคอรัปชั่นเอามาซื้อรถแมคโครสิบคันรถดัด้มอีกสิบคันจ้างคนงานขับเพราะกลัวเขาจะขับไม่สมกับเงินค่าจ้างก็เป็นทุกข์อีกโคลนติดมาไม่มีใครล้างก็เป็นทุกข์อีกเอามากองอยู่ในสาลานี้ถ้าหน้าต่างไม่ผิดก็ว่าเขาจะมาเอาอีกนอนไม่หลับเดินกลับไปกรมาวนอยู่นี่แหละ ถ้าหลับแล้วก็กลัวเขาจะมาชิดคออีกอันนี้เป็นทุกข์ไม่เอาจะดีกว่าไม่มีอะไรือหลงตานี้นอนก็สบายข้างหน,นุนนุนดางนอนได้ทั้งนัดสบายอันนี้ก็เลยไม่เอาเราไม่หลงสมมุติแล้วประการที่สามจา,านพานาไม่นั่งว่าสมทานทุดขวัตไม่นั่งรถนิมนต์นั่งให้ก็กไม่นั่งไม่ขี่ถามว่าเราตายจะไปไหน จะไปเชียงรายนิมนต์นั่นงรถไปกับผมผมไปส่งไปวัดไหนหลวงตาไม่ได้ขี่รถโยมขออนุอโมทนาบุญได้นะธรรมดาทุกงนองเข้าวัดแล้วไม่ได้นั่งรถเรามาเดินมาประพฤติบัตรปฏิบัติเวลาความโลภความกรค,ความหลงหลงยึดมั่นถือมั่นในทัวเหล่านี้หละว่าแต่กูอยู่ด้วยหลงอันนี้แน่จริงแล้วมันไม่ใช่มันเพียของไม่เที่ยงเพ็นทุกเพ็นนัตตา อไม่มีสาระแ่นสารแต่เราไปยึดมั่นหรือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตนทําให้เกิดสังขารการพูงแตกขึ้นสังขารทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณทําให้เกิดรูปนามรูปนามทำให้เกิดยัตนะอยัตถนะทําให้เกิดภสษผภสษาทำให้เกิดเวทนาเวทนาทาให้เกิดตัณหาตัณหาทําให้เกิดอุปทานอุปทานทําให้เกิดพบพบทำให้เกิดชาติชาติทําให้เกิดรูปขันธ์ รูปขันทําให้เกิดการเก่เจ็บตายเมื่อสัตว์ตายไปพร้อมกับวิชาสัต